จัมโบ้ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทั้ง 4,000 คนนะครับนะ ก็วันนี้เอานกมาโชว์นะครับนะ ก็ นกร้องเสียงแบบนี้นะครับ อนาคตนะครับ อนาคตน้องพูดเก่งนะครับนะอนาคตน้องพูดเก่งแน่นอนนะครับ ของผมถ้าเรียกชื่อนี้ครับเขาจะขานทันทีเลยนะครับแต่ว่าเขา ไม่สามารถที่จะพูด เป็นคำๆได้นะครับตอนนี้นะครับ เพราะว่าเขา ยังเด็กอยู่นะครับนะต้องรอให้ได้6 เดือนก่อนนะครับแต่ว่าที่ผมศึกษาแล้วนะครับถ้าเราพูดกับเขาแล้วเขามีการตอบสนองในการร้องออกมา อนาคตนะครับเป็นนกที่พูดเก่งแน่นอนนะครับนะ เวลาผมเรียกชื่อนะครับผมจะเรียก ชื่อเขาเขาจะขานทันทีเลย แค่เราคุยกับเขาเขาก็อยากจะคุยกับเราแล้วนะครับนะ อนาคตนะครับเป็นนกที่พูดเก่งแน่นอนตัวนี้นะครับนะ ก็ ลองเอานกของเพื่อนๆนะครับไปเปรียบเทียบกันนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับเขากินอาหารไปแล้วนะครับนะแต่ว่า เขาเห็นว่าเรามาเล่นด้วยนะครับเขาเลยอยากจะคุยด้วยนะครับนะ ก็ผมยังกินอาหารลูกป้อนอยู่นะครับ2 เวลาอยู่นะครับนะ2 เวลาอยู่2 เวลาอยู่ ก็ นกตัวนี้ก็น่าจะประมาณ2 เดือนกว่าๆนิดๆนะครับ2 เดือน5 วันประมาณนี้นะครับ5 วัน 6 วันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะผมซื้อมาตอนประมาณ เดือนกว่านะครับนะ แต่ก็ตอนนี้ขนคุมเต็มตัวนะครับสวยแข็งแรงนะครับนะแข็งแรง ร้องเก่งนะครับนกที่ร้องเก่ง มีโอกาสที่จะพูดเก่งนะครับนะอนาคตพูดเก่งมากนะครับนี่ขนาด เขากินแล้วนะครับกินแล้วนะครับเวลาเราจะคุยกับเขานะครับเขาจะร้องแบบนี้ เหมือนเขาอยากจะคุยกับเรานะครับนะ เหมือนเขาอยากจะคุยกับเรา อนาคตคุยเก่งมากนะครับนี่คุยเก่ง จัมโบ้ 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 ปะโงกหัวนะครับ ปะโงกหัวอยากคุยด้วยอยากคุยด้วยนะครับนะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมา1 วันแล้วนะครับนะ ก็ วันนี้นะครับว่างแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับ วันต่อวันนะครับอย่าลืมติดตาม การพัฒนาของน้องได้นะครับหรือมารับชมความรู้นะครับที่ผม เลี้ยงนกประสบการณ์มา3ปีกว่านะครับ3ปีก็ นกโตมาแล้ว 3-4 ตัวนะครับก็เชื่องหมดทุกตัวนะครับนะ ก็ เอาตัวนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็ เผื่อ แนะแนวนำทางได้นะครับนะ ก็ตัวนี้ ค่อนข้างที่เชื่องนะครับเชื่องมากๆนะครับจับได้นะครับจับได้ลูบได้นะครับแล้วก็ ร้องเก่งนะครับนะร้องเก่ง อนาคตนี่ พูดเก่งแน่นอนนะครับนะก็ เอามาโชว์ให้เพื่อนๆ FC แล้วก็ผู้ติดตามทั้ง 4,000 คนได้ รับชมแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูนะครับนะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นการแจ้งเตือนนะครับนะ ก็ ติดตามเรื่อยๆกันนะครับนะจนกว่าน้องจะพูดได้นะครับตอนนี้รออีกประมาณ4เดือนนะครับนะอีก4เดือนตอนนี้2เดือนแล้ว รอประมาณอีก4เดือน ว่าน้องจะพูดเก่งขนาดไหนนะครับนะ แต่ตอนนี้แน่นอนครับน้องอยากคุยกับเรามากเลยครับ แต่ว่าเขายังคุยแบบเป็นภาษาคำไม่ได้นะครับนะอันนี้เขาคุยเก่งมากนะครับ แน่นอนครับอันนี้เขาร้องไม่ได้ร้องหิวนะครับเขาร้องแบบอยากจะคุยกับเรามากกว่านะครับนะแต่ก็คุยไม่เป็นนะตอนนี้นะคุยไม่เป็น คุยยังไม่เป็นคำนะครับนะ คุยยังไม่เป็นคำผมก็พยายามที่จะเล่นพยายามที่คุยกับเขานะครับ ทุกวันทุกวันนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้คุยเก่งสวัสดีครับ จัมโบ้ ถ้าผมเรียกชื่อเขาจะขานทันทีเลยนะครับหรือแบบเวลาเรามาคุยกับเขาแบบ ตรงๆเนี่ยเขาจะร้องนะครับร้องเหมือนอยากจะคุยกับเรานะครับ เหมือนอยากจะคุยกับเรา จัมโบ้ ก็ วันนี้นะครับเอานกมาโชว์นะครับให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมในการพัฒนาการของนกแต่ละวันนะครับว่าเขาเป็นยังไงโตขึ้นเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้นะครับนะก็ วันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับหรือมีอะไรข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ วันนี้สวัสดีครับ